แล้วมีข่าวดีแน่ๆแล้วใช่ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืมเห็นกี้บอกทุกครั้งว่าจะต้องให้พี่พี่เพชรเป็นคนพูด
ครับ
<laughs> ตอนนี้พร้อมหรือยังคะพี่
<laughs> เออก็เป็นอย่างตามข่าวแล้วครับก็ไม่ปฏิเสธอะไรครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับเลิกตอนนี้ได้หรือยังคะ
ก็เบื้องต้นน่าจะเป็นอย่างที่สื่อต่างๆได้ออกไปนะครับ
คือ
อยากให้พี่ยืนยันอีกทีหนึ่งค่ะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่
สิบสองกันยา
ก็ตามที่สื่อออกไปคือถูกต้องแล้วครับ
อ่า
สิบสองเดือนสิบสอง
สิบสองกันยาเนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับกี้พร้อมไหม
หลายคนมองว่าเหมือนแบบใช้เวลาคบกันน้อยหรือเปล่า
เป็น
อืม
ถึงอยู่ๆก็ประกาศแต่งงานเลย
พี่ว่ายังไงครับ
อ่า
ก็จริงๆมันก็เป็นระยะเวลาที่ที่พอสมควรอะนะคะที่ที่เราได้เรียนรู้แล้วก็จริงๆแล้วมันก็มันเป็นความรู้สึกที่ที่เราสองคนมีให้กันที่มันแบบเรารู้กันน่ะค่ะว่ามันมันมันโอเคสำหรับเราอะค่ะก็
อืม
มันไม่เร็วไปอะค่ะแต่ว่ามันก็มันก็เป็นระยะเวลาที่ที่เราเข้าใจระยะเวลาไม่สำ
อืม อืม
ก็สักระยะหนึ่งอะค่ะสักระยะ
มันไม่ใช่ความสำคัญที่ระยะเวลามันเอ่อนานหรือว่าสั้นนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับความเข้าใจที่คนสองคนมาเจอกันแล้วก็อยู่ร่วมกัน แล้วก็ใช้ชีวิตหรือว่ามีมุมมองที่ไม่ค่อยค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างกัน แล้วก็อยากจะเดินร่วมทางกันไปข้างหน้ามีอนาคตด้วยกันครับ
อืม
ก็ขอสงวนเรื่องระยะเวลาไว้เป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคนดีกว่าครับ
อืม มีคำมั่นสัญญาอะไรให้กันและกันไหมคะ
คำมั่นสัญญามันก็เป็นแค่คำพูดนะครับ ผมคิดว่าการกระทำแล้วก็สิ่งที่อยู่ใน inner ของแต่ละบุคคลที่ให้กันแล้วก็สามารถสัมผัสถึงมันได้เนี่ย เป็นสิ่งที่ดูน่ารักแล้วก็น่าจะทะนุถนอมมากกว่าแค่คำพูดครับ
ประทับใจอะไร
อันนี้
หลายคนสงสัยว่าไปเจอกันได้ยังไง
ก็ได้ร่วมงานกันแล้วก็หลายๆหนแล้วก็ได้รู้จักกันครับ
อืม เอ่อจริงๆวันที่เราจัดงานอะค่ะก็น่าจะได้ถามกันวันว่าว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงแต่ว่าวันนี้ก็เขินอะ <laughs> วันนี้เขินพูดไม่ถูกเอ่อรายละเอียดที่ว่าเราเรารู้สึกกันยังไงอะค่ะเดี๋ยวเราคงไปบอกวันนั้น
อันนี้เรามีการพูดคุยแบบขอกันแต่งงานเมื่อไหร่ยังไงคะนานเมื่อ
เหมือนที่ทางไทยรัฐลงเมื่อเช้า
ใช่ค่ะไทยรัฐลงเมื่อเช้า
เออเออเห็นกี้บอกว่า
ครับ
ยัง
ปลื้มเหมือนกันตอนช็อตที่เขาขอแต่งงาน
อืม ก็ก็เขินก็ก็เขาเรียกว่าตกใจอะค่ะแล้วก็
อืมเล่าให้ฟังนิดนึงนะ
ก็ก็เป็นตอนเราไปนั่นแหละค่ะเยอรมันแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เฉลิมฉลองพอดีก็ไม่นึกว่าพี่เพชรจะจะให้
อืมวันนี้ก็ใส่มาด้วย
ค่ะ
วันนี้ใส่แหวนมาด้วย
ก็ ก็มีค่ะ
เห็นบอกว่าหลังจากแต่งงานพิงกี้ก็จะเปลี่ยน
เอ่อเรื่องเฟสเนี่ยยังยังไม่ได้ถึงขนาดว่าจะคิดตอนนี้นะคะ แต่ว่าก็คงจะใช้เวลาอยู่กับพี่เพชรให้มากที่สุด แล้วก็ก็ทำในสิ่งที่แบบควรจะต้องทำหน้าที่อะค่ะ
แหวนที่ใส่นี่คือแหวนแต่งเลยใช่ไหมครับ
รับน้อยลง
ยังค่ะก็แหวนเป็นเป็นอะไร
Approach เฉยๆฮะ
อืม
ต้นพี่เลี้ยงอยากให้เขาทำงานต่อหรือว่าไปเป็นแม่บ้านเต็มตัวยังไงไหมคะ
ความเหมาะสมมันก็ต้องดูถึงสถานการณ์ด้วยครับ
อืม
ว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้น โดยส่วนตัวก็ ทุกอย่างก็เริ่มต้นที่ครอบครัวครับ
อืม
แล้วก็ ค่อยมองถึงว่าการงานเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือเปล่า
อืม
สำหรับชีวิตคู่ที่จะอยู่ร่วมกัน
เห็นบอกว่าจะมีน้องเลย
อย่าง
จะมี
มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ
เอ่ออยากจะมี
ครับผม
อยากมีเลยไหมคะ
ภายในปีนี้เลยไหมคะพี่คะ
ความอยากกับความข้อเท็จจริงมันอาจจะวิ่งสวนทางกันก็ได้ครับใครจะรู้
ขอขออนุญาตถามเรื่องสินสอดหนะครับทุ่มสุดตัวเลยไหมกับงานแต่งครั้งนี้
ก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ครับ แล้วก็ ไม่ดูมากเกินไปหรือน้อยเกินไป
อืม
สำหรับคู่รักใหม่คู่หนึ่ง
ตอนนี้เตรียมงานไปถึงไหนแล้วครับเริ่มมีสถานที่อะไรบ้างหรือยัง
จะแจ้งทราบอีกทีเมื่อแจ้งชัดดีไหมครับ
อืม
แต่เตรียมไปเยอะประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหม
อ่าอะไรนะครับ
เตรียมงาน
ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องไหมครับ
ก็มีการได้พูดคุยบ้างครับ
อืม
ที่เตรียมตัวยังไง
ค่ะก็ ก็ไม่เขาเรียกว่า ปกติอะค่ะ ก็เหมือนเจ้าสาวทุกคนนะคะแต่ก็ไม่ไม่ไม่อยากให้มันตื่นเต้นไปมาก ก็ทำแบบสบายๆให้มันเหมือนกับว่าเป็นวันที่มีความสุขที่สุดก็ไม่ต้องแบบเคร่งเครียดอะไรมากอะค่ะ เอาให้มันสบายใจที่สุด
พิธีจะเป็นแบบไหนคะ
ก็ ก็มีทางทางอิสลามด้วยค่ะ แล้วก็มีมี มีพิธีที่เดี๋ยว
ก็อุบไว้ก่อนดีกว่าครับถึงเวลาก็น่าจะทราบกันทุกท่าน
อุบไว้ก่อนดีกว่า จริง ค่ะ
ตอนที่เข้าไปสู่ขอกับคุณแม่นี่คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
สู่ขอเลยฮะ
ใช่
คุยกับคุณแม่
ที่เขาไปคุย
ก็เป็นการพูดคุยทั่วไปถึงมุมมองแล้วก็วิธีคิดมากกว่าครับ
อืม
แล้วก็การขออนุญาตผู้ใหญ่ก็ มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้เป็นพิธีรีตรองนะครับ
อืมคุณแม่ฝากลูกสาวยังไงบ้างคะ
มีพูดอะไรไหมคะแบบ
ก็
คำสอนอะไร
บอกว่าสบายใจครับ ถ้าเกิดจะได้ เห็นผมกับน้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วก็ดีใจที่ ผม accept เขาในขณะเดียวกัน ผมก็ดีใจเหมือนกันที่เขา accept ผม แต่ผมไม่ได้บอกเท่านั้นครับ
คุณแม่มีบอกไหมครับว่ามันจะเร็วไปหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนแบบเพิ่งจะคบกันได้ไม่นาน
อย่างที่เรียนไปเมื่อสักประมาณ ห้า นาทีที่แล้วว่าผมคิดว่าเรื่องเวลาไม่ใช่เรื่องที่สำคัญนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่สำคัญของคุณ ผมก็ไม่เข้าไปก้าวล่วงด้วย แต่สำหรับผมไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ
ขออนุญาตถามถึงแบบได้มีโอกาสเจอกัน เราอยากน้องพิ้งกี้เขาจะไม่ดีให้ยังไงไหม
ก็ผมคิดว่า ด้วยเคมีที่ผมเห็นด้วย
อืม
observe ด้วยสายตานะครับ
อืม
มันก็เป็นอะไรที่น่ารัก แล้วก็ เป็นอะไรที่ผมมุ่งหวังว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเดินเข้ามาจะทำอย่างนั้นครับ
ได้เจอกับน้องแล้วเป็นยังไง
ดีค่ะดีค่ะ ก็ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่เราต้องใช้เขาเรียกว่า ก้าวเข้าไปเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าคนที่อยู่ข้างๆพี่เพชรอะค่ะก็ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกอย่างแล้วก็ต้องขอขอบคุณเอ่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่แบบเมตตาเราให้
อืม
ให้เปิดเปิดให้เราเข้าไปในครอบครัว
อืม
อะไรนะ
พรีเวดดิ้ง พรีเวดดิ้ง
ไม่ไปถ่าย ไปถ่ายที่ต่าง
ล่าสุดเห็นมันมีรูปออกมาเยอะเหมือนกันพี่เพชรใช่อันนั้นใช่พรีเวดดิ้งไหม
ไปถ่าย ถ่ายเล่นกันนะครับ
ถ่ายเล่น
อ๋อเออแต่มันดู
ยังยังไม่พรีค่ะยังไม่พรี
เหมือน เออจะไปถ่ายกันเมื่อไหร่เตรียมแผนหรือยัง
ครับ พรีเวดดิ้งน่าจะ อาจจะเป็น post wedding นะฮะคือที่จะไปถ่ายกัน
อืม
เพราะว่างานมันจะ อย่างที่ทราบว่าเป็นเดือนกันยานะครับ
อืม อืม
แต่วางแผนว่าจะไปถ่ายกันเดือนพฤศจิกาครับ
อืมแล้วก็ตอนนั้นก็หวานจัดเต็มเลยเนาะแต่งแล้ว
มันก็คงต้องเติมกันทุกวันนะครับ เพื่อไม่ให้มันพร่องแล้วก็ไม่ให้มันขาดหายไปครับ
พิ้งกี้พิ้งกี้คะงานแต่งครั้งนี้เพื่อนเจ้าสาวนี้มีมีใครบ้าง
ครับ
ก็มี ม
เบื้องีต้น
เบื้องต้นนิดหน่อยค่ะก็มีเพื่อนในวงการนิดนึงแล้วก็มีนอกวงการส่วนใหญ่
อืม
ในวงการนี้เป็นใครบ้าง
ค่ะแต่ว่า เออยังไม่ระบุคนนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายคนที่แบบเออเป็นเพื่อนๆเราอะค่ะแต่ว่าก็ ต้องเดี๋ยวรอรอใกล้ๆวันนั้นแล้วเดี๋ยวเราคงได้ได้บอก